สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วมีอะไรแซ่บๆอีกแล้วจ้า วันนี้มีปลาหมึกย่างจ้า มาพ่อแม่พี่น้อง ปลาหมึกย่างด้วยกันเด้อจ้าเด้อ ตัวใหญ่ๆเลย นี่ เป็นปลาหมึกไข่เด้อ แต่ไปซื้อเข้ามา ไม่ได้ย่างเองเด้อจ้าเด้อ นี่หนวด โอ้โห อยากกิน เห็นน้ำจิ้มเขาน่ากิน น่ากินนะจ๊ะเนาะ นี่น้ำจิ้มแบบ น้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อจ้ะเด้อ โอ้โห ลองราดดูเลยเนาะ โอ้ คือจะจัดจ้านดี มาพ่อแม่พี่น้อง พูดหลายเสียเวลาเด้อจ้ะเด้อ ใครเข้ามาแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องพี่อั๊วพาแซ่บ ช่องเล็กๆช่องนี้เด้อจ้ะเด้อ ใครเข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ มา พูดหลายเสียเวลา ก็จะมีช้อนส้อม กินกับไข่เน้นๆนะจ๊ะเนาะ ผักแกล้มก็จะมีสลัดด้วยจ้ะเด้อ แซ่บมาก ไข่ แซ่บมาก ลองหนวด น้ำจิ้มเขาแบบพอดีอะ ชาติเปรี้ยว เผ็ด หวานหน่อยๆ หนวด โอ้โห ไข่ แซ่บมาก ไข่ตก ไข่ตก โอ้ย แซ่บจี๊ดจ๊าดสะใจ โอ้ย เผ็ดแต่พ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อ เผ็ดเกิน เผ็ดโพด <laughs> มา นี่ อื้อหือ เนื้อใหญ่ๆ เด้อจ้ะเด้อ แมงวัน นี่ จะปัดคำๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง